สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องบ่าวเดียฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมาใส่ใจกันอีกเรื่องราวต่อการใส่ใจจังสันก็แล้วกันนั่นนะคะพี่น้องค่ะจุดจบมันจะเป็นอย่างไรจุดจบสาวมั่นมาลีนี่แหละค่ะซึ่งตอนนี้รู้สึกว่ามาลีทางนั้นอ่าเป็นเรื่องราวเป็นคนที่มีชื่อเสียงเข้ามาแล้วก็เอามาประจวบเหมาะกับเรื่องราวหมอลำเฒ่าสาวหมอลำเฒ่าที่บ่มีกระแสจังซั่นก็แล้วกันนะมาลีคือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องขาเฮ็ดจังใดนอกับการที่คนที่บอกว่าอยู่เคียงข้างไม่คิดว่าจะมีเกิดขึ้นอะไรขนาดนี้ทนได้ยังไงมาเป็นปีๆโอ้ยก็ดีที่มาเข้ามาในช่วงที่ไม่มีใครเพราะรับบทผู้ถูกกระทำประมาณนี้นั่นน่ะนะคะพี่น้องขาแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้จะอยู่อย่างไรยังจะยืนยันคำเก่าคำเดิมไหมมันคงจะไม่ใช่ในปีนี้มันอาจจะไม่ได้หมายถึงปีนี้สักทีเดียวก็จะปีนี้ปีหน้าแต่ก็ไวๆนี่แหละนะคะพี่น้องขาผลของการกระทำมันก็คือกรรมล้วนๆนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามั่นเกินนั่นแหละค่ะพี่น้องมันเป็นเรื่องราวที่ก็รู้อยู่แล้วว่าสาวหมอลำที่บ่มีกระแสแล้วหมอลำสาวนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะฮือฮือมักมวนที่ให้สายาของแม่นี่ให้แบบนั้นนั่นน่ะนะคะเป็นเพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะโดนไปแล้วหนึ่งคดีก็คือรอลงอาญาเอาก็ว่ากันไปแต่เหตุการณ์ต่อไปนี่ไม่ต่ำกว่า สี่ห้า คดีที่จะตามมาติดๆแต่ละคดีนี่ก็ดูน้ำหนักแล้วก็คิดว่าเป็นอาญาทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นคดีที่คิดว่าคงไม่รอดนั่นนะคะพี่น้องจ๋าถ้าคดีซ้ำๆเดิมๆทำนองเดิมๆ อ่าอันแรกรอลง รอลงอาญาอันต่อไปบาดนี้มันก็สิเป็นการที่สืบเนื่องมาอันที่สองที่สามมันก็ไม่รอดคออุกคุกนั่นแหละค่ะพี่น้องนะจากนั้นก็คือเอ๊ะเราก็มาเห็นเออมันก็ผีซ้ำด้ามพลอยนะเพราะว่าอะไรดับมั่นนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามั่นเกินไปถามว่าในเหตุการณ์ชีวิตของคนแต่ละคนมันก็ไม่ได้แตกต่างกันหรอกค่ะพี่น้องแต่ในการที่เจอปัญหาหรือทำอะไรมันก็อยู่ที่ว่าใครทำให้เกิดปัญหา คำที่ใครที่ทำให้เกิดเรื่องราวใครที่ทำให้เป็นประเด็นใครที่ทำให้เหมือนกับฆ่าตัวเองนั่นล่ะนั่นคือสิ่งที่มันเป็นอยู่ที่ชาวโลกเขาเห็นแต่พอเห็นแล้วคราวนี้คดีก็ตามมาก็ยังไม่ ไม่สลดยังไม่คิดว่าเป็นตัวเองเก่งนู่นนี่น่ะอะไรยังทำเรื่องนู้นเรื่องนี้มาแน่นอนล่ะค่ะคนที่อยู่ในสื่อถ้าบ่ถูกโบกตาถ้าบ่ถูกโบกใจแน่นอนเขาก็ต้องเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาแล้วก็เป็นเรื่องที่เอาเรื่องได้ทั้งนั้นเลยนั่นน่ะนะคะพี่น้องคะก็รู้สึกว่าจะเป็นห่วงในกรณีนี้โดนไปแล้วก็คือรอลงอาญาต่อไปอันที่สองอันที่สามอันที่สี่ที่จ่อคิวเข้ามานั่นคิดว่ารอดไหมมาดามหน่อยคิดว่ารอดยากนั่นนะคะพี่น้องคะแต่มันก็คงจะเป็นประมาณว่ามีการโพสต์ออกมาเมื่อวานขอบคุณนะที่เข้ามาขอบคุณนะที่เป็นแรงเชียร์แรงใจขอบคุณนะที่มาเติมเต็มขอบคุณนะที่อะไรแล้วเขาก็บอกเองรักผมไม่ได้รักธรรมดาก็คือรักไม่ว่าจะเป็นทางทางนั้นรักครอบครัว รักครอบครัวทางนั้นเหมือนกันแล้วก็จะอยู่เคียงข้างกันต่อไปจะจับมือกันเดินไม่ว่าจะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรทั้งนั้นมีการร่ายยาวมาเมื่อวานร่ายยาวจากคำพูดของฝ่ายชายเองจากการกระทำที่สรรเสริญเยินยอกันแต่ถ้าโดนแบบนี้ค่ะพี่น้องขาอย่างที่บอกแล้วมีข่าวเยอะแยะมากมายหลังจากที่บอกว่าเราลงอาญาในเหตุผลในคดีแรกแล้วคดีที่สองคดีที่สาม สี่ ห้าต่อไปน่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องลูกถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้แน่นอนทางทนายเพิ่นก็คงจะเอาเรื่องเอาราวมาเป็นข้ออ้างได้ว่าแม่ไม่สามารถดูแลลูกได้ก็จะเอามาตรงนี้และผลต่อมามันจะเป็นอย่างไรผลต่อมามันก็จะไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้ที่เลี้ยงลูกก็จะหมดอำนาจวาสนาไม่มีเงินไม่มีทองในค่าใช้จ่ายนั้นเพราะว่าลูกอยู่ในการปกครองของพ่อถ้าจะพูดตามความเป็นจริงถ้าไปยื่นที่ศาลศาลเขาก็จะบอกว่าทางแม่เองไม่สามารถที่จะเลี้ยงดูลูกได้หรือทำนองนั้นประมาณนั้นถ้าเป็นข้อผิดในกรณีที่ เรื่องที่เราลงอาญาข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่คดีต่อไปถ้ามันเพิ่มเติมเข้ามาตามที่เป็นข่าวกันแน่นอนล่ะค่ะก็คือไม่มีสิทธิ์ดูแลลูกก็คงจะไปตกถึงพ่อแน่นอน แต่คนที่เป็นเหตุผลพ่วงขึ้นมาทางผู้ดูแลก็จะไม่มีเงินมีทองตรงนั้นแล้วก็จะไม่มีโอกาสได้ถ่ายทำโครงทำคลิปให้ลูกเขาอีกว่างั้นเถอะนั่นน่ะนะคะที่ที่พูดอยู่ตลอดเวลาว่าไม่ได้มาหากินกับลูกกับหลานเพียงแต่ว่าซื้อนู่นซื้อนี่ก็ตามเงินฉันทั้งนั้นเลยประมาณนั้นน่ะนะคะพี่น้องขามันก็จะเป็นการผลต่อเนื่องมาแล้วลูกเขากลับกลับไปอยู่กับพ่อตามศาลสั่งคิดว่าอย่างนั้นแล้วก็ด้วยคดีที่มันมาหลายแน่นอนพอมันหลายในใกล้เคียงกันในข้อมูลโดนอาญานั่น มันก็คงจะคอควยสารอุกนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วจะทำอย่างไรแล้วไอ้ที่บอกว่าผัวใหม่ดีที่สุดดีทุกอย่างดีนู่นดีนี่เอาก็จะอะไรยังไงแล้วเขาจะยังอยู่ไหมนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะเพราะว่าอะไรดีเลิศประเสริฐศรีรักผมรักครอบครัวเขาก็รักครอบครัวเราก็รักครอบครัวแล้วก็จูงมือกันไปไปขอบขอบคุณนะที่เข้ามาในสิ่งที่กำลังเกิดเป็นปัญหา หรืออ่าอ่าในชีวิตไม่มีใครเป็นผู้ถูกกระทำแล้วเทวดาขี่ม้าขาวเข้ามาพอดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะทั้งหลายทั้งมวลถ้าข้อที่หนึ่งก็คืออาญาลงแล้วรอลงอาญาพอคดีที่สองที่สามที่สี่ที่จ่อคิวมาวันที่สี่วันที่สิบสี่หรืออะไรต่างๆที่มีการข้อมูลมาต่างๆไม่ว่าจะภาษีภาษีอะไรพวกนี้อย่างที่เพจของเลดี้มีการพูดไว้เพจใหญ่มีการพูดไว้อยู่นั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยมองว่าเออมันสิรอดบ่ล่ะมันก็สิบ่เป็นแต่เป็นห่วงบ่แต่คนไอ้ที่บอกว่าเออจะอยู่เคียงข้างจะจับมือกันเดินกันไปอะไรอย่างไรอ่าไม่ได้เข้ามาเพื่อมีเงินเพราะว่าเข้ามาเพราะผู้หญิงคนนี้แกร่งอะไรขนาดนั้นโดนมาเป็นปีๆยังทนได้ขนาดนี้เข้ามาเติมเต็มแล้วจะอยู่ยังไงอันนี้ก็คือฝากให้คิดนั่นนะคะพี่น้องค่ะว่าถ้าเป็นแบบนี้แล้วจะไปยังไงจะอยู่ยังไงจะมาจะไปอะไรอย่างไรข้อแรกก็คือถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้ลูกต้องคืนไปหาพ่อเขาแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องขาแล้วในส่วนที่เอาเงินอนาคตมาใช้ต่างๆนั่นน่ะ เออมันก็จะเอาจะไปใช้ชีวิตยังไง แล้วพอมีคดีนั่นคดีนี้ขึ้นมาโมโหมาโรงกันอ่ะคอควยสระอุกเข้าไปบาดนี่จะอยู่จังไดล่ะ อันอันบักลาครับนั่นนะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดว่า เอ แค่คิดเฉยๆนี่คิดซื่อๆนี่มันก็ถือว่าหนาวเลยได้พี่น้องค่ะนะคะ อันนี้ก็มาบอกสู่พี่น้องฟัง ว่าเอ๊ะถ้าตามเรื่องราวถ้าเป็นนั่นเป็นนี่ขึ้นมา แล้วจะอยู่กันยังไง แล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าอะไรดับสาวมั่น เพราะว่ามั่นเกินนะ มาลี ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจกับพี่น้องค่ะ ขอบคุณมากมายที่ฟังจนจบเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีอะไรอย่างไงเดี๋ยวจะเอามาเล่าพี่น้องฟังเราจะมาขยายให้พี่น้องฟังอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ